สวัสดีครับ วันนี้ Zoom Up สัปดาห์นี้นะครับ เราได้มาลอง Camry อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เป็น Camry ตัวที่เป็น hibrid ผม Fiat Speed X ได้มาทดสอบโดยทางโตโยต้าเนี่ยเขาจัดให้ทางเราเนี่ยได้ไปทดสอบ คราวนี้ได้วิ่งไกลมากเลยครับ เพราะว่าเขาใช้ระยะทางจากกรุงเทพถึงเกาะช้างก็ระยะทาง ไปเนี่ยสามร้อยกว่าโลก็กลับอีกสามร้อยกว่าโล รวมๆแล้วก็สักเจ็ดร้อยได้เกือบเกือบเจ็ดร้อยโลอะครับ สำหรับ Camry Hybrid เนี่ยความแตกต่าง ที่เห็นชัดๆนะครับ เราจะเริ่มจากภายนอกก่อน เราจะเริ่มเป็น step step นะครับ ระหว่าง Camry Hybrid ตัว ตัวนี้กับตัว Camry ตัวใหม่ที่เป็นเครื่องเบนซินธรรมดาเนี่ย ความแตกต่างถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นจากเริ่มจากไฟนะครับ ไฟภายในโคมของไฟ hibrid เนี่ย จะแตกต่างจาก Camry ปกติจะมี ลูกเล่นแล้วก็มีช่องเป็นกลมๆเยอะกว่า Camry ปกตินะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือกระจังหน้า Camry ปกติจะเป็นขีดๆประมาณ ห้าถึงหก ขีด แต่ตัวนี้จะมีบั้งใหญ่หนึ่งอัน แล้วก็นอกนั้นก็จะมีขีดเล็กๆอีกนิดนึง ซึ่งจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆรวมถึงตัวกันชนที่ออกแบบรับให้รับกับกระจังหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็มีการดีไซน์สันขึ้นมาใหม่ ให้ มีการออกแบบลวดลายพวกไฟตัดหมอกให้แตกต่างให้ฉีกขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยมมากขึ้นแล้วก็มีโครเมียมเพิ่มเข้ามา ส่วนด้านข้างเนี่ยถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยผมว่า เหมือนกันหมดเลย ดูไม่ออกนะครับ ด้านท้ายความแตกต่างก็เป็น โลโก้ครับโลโก้จะเป็นสีฟ้าถ้าเป็น hibrid นะครับ รวมถึงจะมีอักษร โลโก้ที่เขียนว่า hibrid อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนไฟท้องไฟท้ายก็จะเหมือนกันอยู่นะครับ ก็คือความแตกต่างโดยรวมระหว่าง Camry ธรรมดา Camry hibrid ก็ถ้าไม่นำมายืนสังเกตหรือพิจารณาเนี่ยผมว่าแทบจะดูกันไม่ออกนะครับ คราวนี้เรามาดูภายในภายในของ Camry Hybrid ความแตกต่างผมว่า มันอยู่ที่ตัวท็อปกับไม่ท็อปนะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวที่ปกติก็คือไม่ได้ท็อปอะไรมาก ภายในของตัวธรรมดากับตัวนี้จะเหมือนกันหมดเลยเว้นลายไม้เท่านั้นเอง ลายไม้ตัวนี้สีเข้มกว่า แล้วก็จะเป็นลายไม้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์พวก multifunction cruise control รับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ เหมือนกันหมด แม้กระทั่งตำแหน่ง การปรับต่างๆ กระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับพับกระจก memory ตำแหน่งไฟเบาะไฟฟ้า ก็ยังเหมือนกันนะครับ แอร์แยกซ้ายขวาตั้งอุณหภูมิได้ก็เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูเครื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามา สองพันห้าร้อย ของตัวนี้แรงม้าอาจจะดูไม่เยอะ มีประมาณสัก เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนะครับ แต่ว่า เขาได้เพิ่มแรงม้ามากับ เอ่อเขาเรียกอะไร มอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยห้า ตัว ก็เอามารวมๆกันแล้วผมว่า จะขับมันกว่าเครื่องเบนซินธรรมดานะ เท่าที่ผมกดมาเนี่ยวันนี้ เอ่ออัตราเร่งปลายผมว่าใกล้เคียงกันอะทะลุสองร้อยเหมือนเหมือนกันแน่ๆ นะครับ แต่ อัตราเร่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยดันเนี่ยทำให้บางจังหวะเนี่ยมันขึ้นได้ประทับใจแล้วก็ปูดปาดมากกว่า เอ่อการเกาะถนนการทรงตัวเนี่ยใกล้เคียงกันครับ ผมว่าเหมือนเหมือนกันเลย ทั้งที่มันมีแบตเตอรี่ ลูกหนึ่งที่อยู่ด้านท้ายมาเพิ่มน้ำหนัก การขับวันนี้ เส้นทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทาง เอ่อออกนอกเมืองไฮเวย์ธรรมดา จะมีมาเข้าโค้งเยอะๆหน่อยก็ช่วงช่วงมาท่าเรือเฟอร์รี่กับ ขึ้นมาบนเกาะช้างแล้ว การทรงตัวดีครับ ไม่ว่าจะย่านในความเร็วขนาดไหนผมรู้สึกประทับใจหมด ส่วนเรื่องเบรกเวลาคุณขึ้นมาขับ hibrid เนี่ย คุณต้องปรับนิสัยในการเบรกนะครับ ไม่ใช่ปล่อยไหลไป หรือไปเว้นระยะจาก คันหน้าเนี่ยไม่เยอะมากเนี่ยค่อนข้างอันตราย เพราะรถ hibrid ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีจังหวะที่ต้องการให้ไฟกับแบตเตอรี่ ดังดังนั้นบางจังหวะเนี่ยรถมันจะไหลเหมือนพุ่งเข้าไปท้ายรถคันหน้า ก็พอปรับตัวปรับอะไรได้เบรกเขาอยู่ครับ แต่จังหวะแรกอะทำเอาผมเวอร์เหมือนกัน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถไม่มีการดึงของเครื่องเลย ก็ลืมไปว่ามันมีการถ่ายทอดกำลังแบบนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ลองแวะไปดูได้นะครับ ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศตอนนี้มีแล้ว มีให้ลองทั้งเบนซินธรรมดาและ hibrid แต่วันนี้ผมมาลอง hibrid อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง วันนี้สำหรับช่วง Zoom Up ก็คงจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เย็นนี้มีงานเลี้ยงขอไปปาร์ตี้นิดนึงเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ
Something in the way it makes me feel. I Warm and alive. There's no need to tell about the way I feel, 'cause coming from my heart, something real, so true. Deep inside. Rainy days when I just can't wait for the sun to start to shine. Reason why I appreciate sentimental seasons. Time will tell if I could be the man that she wants me to be. All that remains.
ตัว Camry ตัวใหม่ที่เป็นเครื่องเบนซินธรรมดาเนี่ยความแตกต่างถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นจากเริ่มจากไฟนะครับไฟภายในโคมของไฟ hibrid เนี่ย จะแตกต่างจาก Camry ปกติจะมีลูกเล่นแล้วก็มีช่องเป็นกลมๆเยอะกว่า Camry ปกตินะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือกระจังหน้า Camry ปกติจะเป็นขีดขีดประมาณ ห้าถึงหก ขีดแต่ตัวนี้จะมีบั้งใหญ่หนึ่งอันแล้วก็นอกนั้นก็จะมีขีดเล็กๆอีกนิดนึง ซึ่งจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆรวมถึงตัวกันชนที่ออกแบบรับให้รับกับกระจังหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็มีการดีไซน์สันขึ้นมาใหม่ ให้ มีการออกแบบลวดลายพวกไฟตัดหมอกให้แตกต่างให้ฉีกขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยมมากขึ้นแล้วก็มีโครเมียมเพิ่มเข้ามาส่วนด้านข้างเนี่ยถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยผมว่า เหมือนกันหมดเลย ดูไม่ออกนะครับด้านท้ายความแตกต่างก็เป็น โลโก้ครับโลโก้จะเป็นสีฟ้าถ้าเป็น hibrid นะครับรวมถึงจะมีอักษร โลโก้ที่เขียนว่า hibrid อะไรพวกนี้นะครับส่วนไฟท้องไฟท้ายก็จะเหมือนกันอยู่นะครับก็คือความแตกต่างโดยรวมระหว่าง สวัสดีครับวันนี้ซูมอัพสัปดาห์นี้นะครับเราได้มาลอง Camry อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็น Camry ตัวที่เป็น hibrid ผม Fiat Speed X ได้มาทดสอบโดยทาง Toyota เนี่ยเขาจัดให้ทางเราเนี่ยได้ไปทดสอบคราวนี้ได้วิ่งไกลมากเลยครับเพราะว่าเขาใช้ระยะทางจากกรุงเทพถึงเกาะช้างก็ระยะทาง ไปเนี่ยสามร้อยกว่าโลก็กลับอีกสามร้อยกว่าโลรวมๆแล้วก็สักเจ็ดร้อยได้เกือบเกือบเจ็ดร้อยโลอะครับ สำหรับ Camry Hybrid เนี่ยความแตกต่าง ที่เห็นชัดๆนะครับ เราจะเริ่มจากภายนอกก่อน เราจะเริ่มเป็น step step นะครับ ระหว่าง Camry Hybrid ตัวตัวนี้กับตัวเฟอร์รี่กับขึ้นมาบนเกาะช้างแล้ว การทรงตัวดีครับ ไม่ว่าจะย่านในความเร็วขนาดไหน ผมรู้สึกประทับใจหมด ส่วนเรื่องเบรกเวลาคุณขึ้นมาขับ hibrid เนี่ย คุณต้องปรับนิสัยในการเบรกนะครับ ไม่ใช่ปล่อยไหลไป หรือไปเว้นระยะจากคันหน้าเนี่ยไม่เยอะมากเนี่ยค่อนข้างอันตราย เพราะรถ hibrid ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีจังหวะที่ต้องการให้ไฟกับแบตเตอรี่ ดังดังนั้นบางจังหวะเนี่ยรถมันจะไหลเหมือนพุ่งเข้าไปท้ายรถคันหน้า ก็พอปรับตัวปรับอะไรได้เบรกเขาอยู่ครับ แต่จังหวะแรกอะทำเอาผมเวอร์เหมือนกัน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถไม่มีการดึงของเครื่องเลย ก็ลืมไปว่ามันมีการถ่ายทอดกำลังแบบนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ลองแวะไปดูได้นะครับ ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศตอนนี้มีแล้ว มีให้ลองทั้งเบนซินธรรมดาและ hibrid แต่วันนี้ผมมาลอง hibrid อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง วันนี้สำหรับช่วง Zoom Up ก็คงจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เย็นนี้มีงานเลี้ยงขอไปปาร์ตี้นิดนึงเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับ ลาละครับสวัสดีครับ
Something in the way it makes me feel all warm and alive.
Camry ธรรมดา Camry hibrid ก็ถ้าไม่นำมายืนสังเกตหรือพิจารณาเนี่ย ผมว่าแทบจะดูกันไม่ออกนะครับ คราวนี้เรามาดูภายในภายในของ Camry Hybrid ความแตกต่างผมว่า มันอยู่ที่ตัวท็อปกับไม่ท็อปนะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวที่ปกติก็คือไม่ได้ท็อปอะไรมาก ภายในของตัวธรรมดากับตัวนี้จะเหมือนกันหมดเลยเว้นลายไม้เท่านั้นเอง ลายไม้ตัวนี้สีเข้มกว่า แล้วก็จะเป็นลายไม้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์พวก multifunction cruise control รับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ เหมือนกันหมด แม้กระทั่งตำแหน่ง การปรับต่างๆ กระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับพับกระจก memory ตำแหน่งไฟเบาะไฟฟ้า ก็ยังเหมือนกันนะครับ แอร์แยกซ้ายขวาตั้งอุณหภูมิได้ก็เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูเครื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามา สองพันห้าร้อย ของตัวนี้แรงม้าอาจจะดูไม่เยอะ มีประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบตัวนะครับ แต่ว่า เขาได้เพิ่มแรงม้ามากับเอ่อเขาเรียกอะไรมอเตอร์ไฟฟ้าอีกหนึ่งร้อยห้าตัว ก็เอามารวมๆกันแล้วผมว่า จะขับมันกว่าเครื่องเบนซินธรรมดานะ เท่าที่ผมกดมาเนี่ยวันนี้ เอ่ออัตราเร่งปลายผมว่าใกล้เคียงกันอะทะลุสองร้อยเหมือนเหมือนกันแน่ๆนะครับ แต่ อัตราเร่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยดันเนี่ยทำให้บางจังหวะเนี่ยมันขึ้นได้ประทับใจแล้วก็ปูดปาดมากกว่า เอ่อการเกาะถนนการทรงตัวเนี่ยใกล้เคียงกันครับ ผมว่าเหมือนเหมือนกันเลย ทั้งที่มันมีแบตเตอรี่ ลูกหนึ่งที่อยู่ด้านท้ายมาเพิ่มน้ำหนัก การขับวันนี้ เส้นทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทาง เอ่อออกนอกเมืองไฮเวย์ธรรมดา จะมีมาเข้าโค้งเยอะๆหน่อยก็ช่วงช่วงมาท่า